ในยุคที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ เพื่อนๆที่ใครที่จำเป็นต้องขายที่ดินหรือบ้านนะคะ เพื่อมาหมุนเวียนในธุรกิจนะคะ ก็ให้เลือกมานะคะ 1-3 ชิ้นนี้นะคะ ที่มีหลักเกณฑ์ตามนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นทรัพย์สินที่เราไม่ค่อยชอบค่ะ อาจจะอยู่ไกลนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกไปดูแล หรือว่าทรัพย์สินนะคะ ถนนไม่ค่อยดี ทางเข้าไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้สิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ เราก็เอาออกมาขายก่อนนะคะ ส่วนอย่างที่2นะคะ ก็คือว่าทรัพย์สินตัวนั้นนะคะ อาจจะเป็นภาระกับเรามากนะคะ ก็เป็นแบบต้นทุนค่าใช้จ่าย ต้นทุนเรื่องการดูแลแบบคนสวนแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลือกปล่อยทรัพย์สินที่มัน มีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจจะลดค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ข้อ3นะคะ ก็คือเลือกสิ่งที่แปลงเล็กๆหน่อยนะคะ ราคา 3-5 ล้านไม่เกิน 10 ล้านเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันจะปล่อยง่ายค่ะ ทรัพย์สินแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ทำไมต้องเลือก 2-3 ทรัพย์สินมาเพื่อที่จะปล่อยขายนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาจะขายนะคะ มันก็ใช้เวลา 6 ถึง 1 ปีเลยนะคะ กว่าจะขายได้นะคะ แต่ละแปลง ตอนนี้บางแปลงนะคะ เอาออกมาขายนะคะ นานมากๆกว่าที่จะขายได้เพราะเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ เพื่อนๆได้ไอเดียแบบนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเซฟคลิปนี้ไว้กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ